เอาละครับ เดี๋ยวผมลืมปิดเพลง <laughs> ไม่น่าลืมปิดเพลงนะ ก็เลยเพลงก็ตอนแรกผมกะว่าจะอัดคลิปแล้วก็ stop stop แล้วก็ปิดเพลงแต่ลืมปิดเพลงเข้าใจร้อน ใจร้อนรีบเล่นก็เลยเพลงมันก็เลยมีต่อครับ ตอนแรกกะว่าจะเอา ตัดเพลงไว้แค่ ก่อนหน้านี้ แต่ลืมปิดเพลงก็เลยช่างมันครับ ตอนนี้ก็ หาต่อครับ ดูใต้เตียงไม่มีอะไรครับ ดูบนเตียงไม่มีอะไรครับ อืม กระถางดอกไม้มาอยู่อะไรตรงนี้ มันไม่ใช่ที่อยู่นะจ๊ะ เจ้าตัง เจ้าตัง เอาละครับ หาต่อครับ หาต่อตัวที่เหลือเป็นตัวอะไร คนซ่อนเหลือห้าครับ คนหามีสี่ครับ เจอหนังสือครับ หนังสือ หนังตี ตี ตีไม่โดนหนังสือกระโดดหนี นี่ครับ กระโดดหนีไม่พ้นหรอ โดนซะ <laughs> ผมว่าผมตีโดนแล้วทำไมผมคลิกหน้าจอ หน้าจอมันยังไงไม่รู้อะ หน้าจอมันไม่ค่อยดี เอาละครับ คนซ่อนเหลือหนึ่งครับ คนหาเหลือสี่เท่าเดิมครับ แล้วตัวที่เหลือมันเป็นอะไรไม่มีคำใบ้บอกก็ต้องหาด้วยฝีมือแล้วก็ แบบหาแบบมั่วๆซั่วๆไปครับ ไม่รู้ว่าใครจะหาเจอครับตัวคนสุดท้าย แมลงปอทอดจะหาเจอหรือใครหาเจอหรือผมหาเจอ โซฟาครับ โซฟา โซฟา ซีโฟที่ไม่ใช่โซฟา เออ โซฟาที่ไม่ใช่โซฟี เออ ไปใหญ่ละ สมองผม <laughs> เอาละครับ โซฟา โดนผมตีไป จะเข้าไปเล่นเกม จะเข้าไปเล่นแล้วเมื่อกี้โดนออก ดีค่ะ ชื่ออะไรอ๋อ ชื่ออะไรอ๋อ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ายังไงก็ไว้ต่อคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ